เอ้ยไม่ใช่ดิสุสานรถ
ด่านของดอนอีกแล้ว
ทำไม มันต้องตั้งชื่อสุสานรถเลยเนาะ
ก็เป็นที่รถเก่าเขาไง ใครวิ่งตามฉันมาวะ
สุสาน
อีเจน
เมตร
พี่อยู่ฝั่งนี้
โอเค number one
พี่เปิดบ้านเชื่อม บ้านใหญ่ ฮาร์ตี้ ฮาร์ตี้ เห็นไหม เห็นพี่ไหม
อ๋อเห็นละเห็นละ
เฮียบ้านสี่เหลี่ยมไม่มีคนเปิด มาเปิดแล้ว ระวังนะน้องภูมิ
อุ๊ย
เอ้า อีเจน เจนเป็นนิวบี้
เจนนี่ปานั่น
ตายแล้ว
พี่กี้พี่กี้พี่กี้ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่มันยังไงสิ จะรีบไปไหน
ตอนนี้มีดูดป่ะ
หลุดนะ อยู่เนี้ยมันอยู่บ้านสี่เหลี่ยมอยู่นะ
โอเค อีเจนเกิดเองแล้ว ไม่ใช่เกิดเองดิชุบ พี่กี้ได้โดดไหม
โดดโดดโดด เฮ้ย
มันเดินอ้อมไปทางนู้นแล้ว มันสวรรค์เถอะ
เจ็บเลย
เฮ้ย ยาอยู่ตรงท่อพี่กี้ฝั่งนู้นอะ
ท่อไหน
ไอ้ท่อตรงนั้นไงท่อที่มันมุดวิ่งฝั่งนึงอะ
นี่ไง
ตรงไม่มีส้มอะท่ออะไอ้ยา
เนี่ย พี่อยู่หลังแกเนี่ย อีเจนจะตายแล้ว
อุ้ย รวดเร็วมากพี่ดำรวดเร็วมากพี่กี้
เจนมาไวไปไวมาก
<laughs> รีบไปดูอ๋อ
อือหือ
ไปเลยนะ โอ้ยยาม พี่กี้ให้มันเอายามก่อนเลยดีกว่า ยามมันโง่มากเลย เอ้ยปลาตามไปดิ พี่กี้ด้วยหยิบไม้มาตีมันหน่อย
อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงไม้ อุ้ยโดนตีทีนึงไอ้ห่ามึงเล่นกูทีเผลอ
พี่อยู่ข้างบนน่ะภูมิ
ตกใจ ไม้พี่กี้โดนอา
ปวดไปก่อนเด้
มึงทำอะไร พี่กี้ได้โดดไหมโดดไหมโดดไหม
โดดพี่โดดแล้ว เข้าตู้อยู่
โอ้ยกูเยี่ยมหัวยาม <laughs> อุ้ยมันอ้อมมันอ้อมแม่รู้นะอีห่า
เดี๋ยวพี่ไปเอาหวายก่อน
เอาเราสักกันเถอะเราสักกันเถอะ
เอ้ายามขีด
สพเพ ทวาปิศาจยวะ อาละวะกาตาโตปิยะ ขัดขังทรปัตตังทิสวาสพเพยักขาปลายันติสักกะสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอลวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสพเพยักขาปลายันตินโมพุทธายะปะพาธนาภกาสจะสพเพทวาปิศาจยวะ
กดเกาะทิพย์นะมึงอะ โอ๊ยป่าโดน โอ้ยอีห่าดูทำตัวดิแอบ พี่กี้มันงงมันลงไปแล้ว
พี่จะไปเอาวิญญาณนะ
โอเค
มันมาดิมันมาเอาวิญญาณมันมาเฝ้าวิญญาณดิ
มันหลุดนะ มันคงคิดว่าหนูลงไปแล้วมั้งเออไม่ได้ลง ไอ้ยี่ไอ้ควาย
ภูมิถอยถอยพี่มียัน จะถือน้ำไว้
นึกว่าคนนี้ไม่ได้เก่งนะมันเก่งดูดอ่ะเห็นป่ะมันมีดูดอ่ะ
พี่มีโดดชุบได้ชุบนะ ภูมิหลุดนะ
เอาไปเอาไปเอาไปหนูไม่อยากฉุบว่ะนู่นมีกันใต้ออกแล้ว เป็นการลบอาน้องนะโอ้ยกระโดดอยู่ดีโชว์
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคโอเคโอเค มึงมาตีมึงไม่ได้เก่งหรอกอีตัดข้างในมีดูมึงจูกได้เลย มึงมาซิเออมีน้ำด้วยเอามาดิมาเลย
ปะกสัจจะสัพเพนวาปิศาเจวะ อาละวะกตโยปิยะ
วิกกี้ระวัง
ขัดขังทรปัตตังทิสวาสพเพยักขาปลายันติสัก
มียามนะจะตุยว่ะ นางไม่มีเกาะดำถ้ามีเกาะดำนางจะโกงกว่านี้ ภูมิหายาเจอยัง
ไม่ออกไปแล้ว
พี่รอดักนะ วิ่งตรงนี้ประตูยังเหลือประตูยังเหลือ
กระโดด อ่ะ
จุกอยู่จุกอยู่
ลูกเขาหายาก่อนทีเดียวแตกออกเลือดเหลือ2%
หลุดนะหลุดนะ
สภาพ
ผีมันวิ่งหาใครไม่รู้
ยานเยอะมากของพี่ตาเอ้ยพี่กีตรงบ้านสี่เหลี่ยม
หายาให้เจอนะ
โอ้ยเจอน้ำตานี้จูได้เนี่ย
ไม่เอาพี่นะไม่เอาพี่นะ
เขาหา
เจอพี่แล้วแต่ว่าไม่เอา ภูมิพี่เจอเข็ม ภูมิมาเอาเข็ม
มันเอาหนู
ไล่พี่แล้วไปเอาเข็มให้ได้
โอเค คนหนึ่งจูได้นะเพราะว่าข้อฝั่งมันเยอะพี่กี
โอเคโอเคพี่อยู่บ้านสี่เหลี่ยมอยู่ไปเอาเข็ม
โอเค โอ้ยอีเฟส
จุกอยู่จุกอยู่ ไปฉีดได้ยัง
ทางฉีด
อุ้ย มันเลอด้วยเหรอตัวเนี้ย
เริ่มเลย
ปึ๊บ เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอาอย่าอีกโดสหนึ่งเธอเดี๋ยว
เจ็บแล้วนะหาของไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะได้เล่นต่อ หาของไว้ให้หน่อย หลุดพี่นะหลุดพี่นะภูมิ โอเคเจออีภูมิแล้วกูหายาก่อนทีเนี้ย
ใช่ใครไหม หนูกดท่อตอนมันอาเว้ยเมื่อกี้ เออโดนปลาผิดเม็ดไปเลยมึง เอาดักก็โง่แล้วมึงอ่ะ
พี่หาของบ้านสี่เหลี่ยมนะ
โอเคโอเคโอเค กำลังไปบ้านสี่เหลี่ยมนะ ไปข้างบนก่อนไปได้ข้างบนก่อนดีกว่า ไหนอีสัตว์ มึงก็เก่งในแค่อาแหละ
พี่โดนได้อีกทีเดียวอะ
อุ้ย
โอ้ยยันเยอะชิบหาย
เริ่มเลย50%นะ เริ่มเลยโดนไปเลย อุ้ย น้ำมนต์พี่กี้น้ำมนต์ตีอีกทีหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราซื้อให้เราซื้อให้
ใส่เกาะใส่เกาะ มันอาไปหาหนู มันเฮ้ยวิ่งกลับมา ไปแล้วนะภูมิอีภูมิ
ใช่อะไรกูอะ มาเอาพี่กี้ต่อมึงเป็นคนนี้มันแปลกๆมันจะเก็บมันจะเก็บสี่เหรอ มึงฝันไปเถอะว่าจะได้เก็บสี่กูบอกเลย พี่กี้นุ่มพยายามฟาร์มของนั้นอยู่วิธีเรื่องนะวิธีเรื่องอะ
อีเหี้ย ภูมิพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงโชว์คิดสิ ไม่ไหวอะไรมันเอาแล้วเอาแล้ว
ยัง เอาเหรอโอเค
คนนี้เป็นอะไรวะ เป็นอะไรงง อะไรอ่ะกูยังไม่ได้มุดเลยมึงไปไหน
<laughs>
เออ เมื่อกี้มันเอาหนูมันเอาหนูอะไรอ่ะอะไรอ่ะ กูข้างมึงนะกูบอกเลย
เดี๋ยวพี่ฟาร์มของไว้ให้ต่อ
พี่กี้กันตาออกอ่ะนะทำไมแปะยันไม่ติดอ่ะ
บางที่มันไม่ให้แปะหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้มันแปะได้ไอ้ตรงที่เรามุดท่อพี่กี้ตอนนั้นจำได้ไหม มันแปะได้นะมันแปะไม่ติด
จำได้ เนาะ
เฮ้ยมันเอามันไม่เอาแล้วมันกล้าเก็บสี่จริงๆแล้วคนเนี้ย มันต้องยอมตายพี่กี้อยู่แล้วเพราะพี่กี้ยังกันไดกันไม่ออก
ยัง ไม่ต้องไม่ต้องใครตายก็คือตายเราก็สู้ไปเรื่อยๆนี่แหละ เหลืออีก4 นาทีเอง
เอา มันเก่งอาอะไรเอาพี่กี้รุดอะไรคือการอาใส่กูแล้วนี่วะ
มันอยู่ไหนวะ
ต้องมาลอกแล้วปลาหัวเลยฮะ
ไม่มาหาพี่นะ
เอามาต่อ
บ้านสี่เหลี่ยม
โดดตายไม่สักทีเออ
บ้านสี่เหลี่ยมโอ้เชี่ยตาย
โอ้ยยา
ก็นั่นแหละพี่เห็นยาพี่ว่าจะให้แกมาเอา
พี่กินต้องจูให้ได้นะของเยอะอยู่ คนนี้มันชอบเล่นเงียงเบี้ยว คนนี้มันเล่นไม่เก่งหรอกพี่มันเล่นโกงขนาดเซิร์ฟคนนี้ก็ไปฮิวบี้อะเนี่ยขนาดฮิวบี้ยังฆ่าได้เลยเพราะพี่มันโกงไง มึงลองบัฟเซอร์บ้างปะล่ะ GM โดดตายไม่เสียสักสี่หรอกกูบอกเลยเจีย
มันหายไปไหนวะ
ไม่รู้ ยอมโดดตายได้ก็ให้มันฆ่าเสียสักสี่บอกเลย อ่ะ มึงไม่ได้เก่งอะไรหรอกอีดี3 MC เนี่ย
จะออกไปชุบภูมิได้ไหมวะเนี่ยอยากไปฉีดยาน่ะ
เออ พี่เกต้องอันนั้น ต้องให้เวลาเอาให้เวลาหมดไปเลย
ชุบภูมิได้นะเนี่ยขอยาหน่อย มันไม่เห็นเหรอ อืม
วายมึงไม่ได้เก็บสี่หรอกไอ้เหี้ยไอ้ควาย อะ โดดตายแน่นอนโดดตายก็ไม่เสียสักสี่
เนวี่ตั้งสองคนเนาะสู เล่นได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
อืม